โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็
あなたはどこからいらっしゃったのですか？
กลับมาอยู่กับเกมชื่ออะไรก็ไม่รู้ นะครับผมนะเห็น ไม่เอาจริงๆนะทุกท่านนะไม่เคยเล่นเลย นะครับผมนะ นี่แหละชอบไอ้ตรงมันมีไอ้ตัวกัปปะนี่แหละนะครับผมนะ โอเคนะครับผมวันนี้พี่มะเขือก็เอาทุนมาที่ 4,000 บาทนะแต่มันก็ ประมาณว่าเป็นเกมอะไรมหัศจรรย์อะไรสักอย่างนะ อ่านไม่ออกอะนะครับชื่อเกมอ่านไม่ออกต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวไปหาชื่อเกมนี้มันเป็นภาษาไทย มาละกันนะครับทุกท่านนะโอเคเดี๋ยวเราก่อนจะไปเริ่มกันก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมให้พี่มะเขือกันด้วยนะครับผมนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมนะ อย่ามาหาทำตามนะครับผมนะไม่แนะนำให้ทำตามเลยนะครับผมนะ อ๋อเกมนี้ไม่มีให้ซื้อฟรีเกมว่ะมา แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับผมเราเอาทุนมาที่ 4,000 เดี๋ยวเราจะมา นี่แหละ bet ที่ 40 นะครับผมนะ ไปเรื่อยๆลองดูนะครับผมจะเป็นสูตรแรกลองดูนะครับผมก็คือจะไม่เปลี่ยนราคา bet เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองกันดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกท่านนะไม่เอามีสุ่มด้วยเหรอ
いい夢を見た。
อุ้ยน่าสนน่าสนน่าสนแบบนี้น่าสนทุกท่านนะ
これが見たかったの。
โอ้โหเอาสิ ได้วะได้การวะเกมนี้ รูปมันก็สวยอยู่นะสวยด้วยแหละ
私はあなたの想像とは違うわよ。
ชอบชอบชอบนะครับผมนะเดี๋ยวขอไปหาเดี๋ยวขอเล่นไปเรื่อยๆก่อนหาศึกษา
いい夢を見た。
รายการจ่ายมันก่อนเป็นตัวโอ้โหมีสุ่มแบบนี้มาก็บันเทิงศิลป์นะ เลข10 10มาโคตรสวยเลยนะ มีวายมาต่ออีกนะครับผมนะ
食らいなさい。
ไหลว่ะคูณ5ไปแล้ว ไม่ ภาพมันสวยนะแต่ทำไมคนเขาไม่นิยมเล่นกันก็ไม่รู้นะ มันต้องใช้ scatter กี่ตัวครับทุกท่านนะ ใครเคยเล่นเกมนี้ก็รบกวนในคอมเมนต์บอกกล่าวกันด้วยนะครับผมมาแล้วมั้งเนี่ย3เหรอ3ตัวแหละถ้าเกิดมันออกแสงแบบนี้นะทุกท่านนะถ้ามันมา2แล้วมันออกแสงแสดงว่ามันต้องใช้แค่3ตัว แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปดูฟรีเกมนะครับว่า วิธีการจ่ายของเขาเป็นยังไงนะทุกท่านนะไปเป็นไรเรายังเหลือเวลาอีกเยอะนะครับ เดี๋ยว เราก็จะปล่อยให้เขา rerun ไปแบบนี้นะทุกท่านนะปล่อยให้เขา run ไปเลยนะครับผมนะ ก็ไม่อยากไปเปลี่ยน bet นะครับเพราะว่าเพิ่งมาเล่น แรกเลยนะ ขนาดชื่อเกมยังไม่รู้เลยอะ เพราะว่าเลื่อนไปเลื่อนมาไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็เบื่อนะครับตลาดน้ำก็ เล่นบ่อยแล้วนะครับผมแมวก็เบื่อนะ กระต่ายก็เซ็ง เสือก็ไม่ค่อยโดดสงสัยหิวนะช่วงนี้โซเลยกลับปะมาแบบนี้40มันก็นะ9มาครับผมนับไปโอ้โหโคมไฟข้างบนมันเป็น ตัวคูณเหรอ เอาสิ สวยงาม ขอเลข10แบบนี้สวยๆครับเลข10เอ้ยมันได้ว่ะเกมนี้ว่ะโอเคคุณผู้ชมนะชอบไอ้ตรงมันมีตัวซุ่มนี่แหละกับปะมา ตัวอะไรเป็นคิว แตกว่ะ เอ้ยทำไมชอบจังเลยเกมอะไรแนวแบบนี้นะโอ้โหกราฟิกก็สวย แต่ทำไมคนไม่เล่นวะมันยังไงมันแตกยากเหรอ มันก็ไม่น่าจะแตกยากนะทุกท่านมันก็ เข้าดีอยู่นะ พี่เขือว่ามันก็ดีอยู่นะทุกท่านทำไมคน เขาไม่เล่นกันนะ เอาแล้วนะโอ้โหเอาสิ บันเทิงโอ้โหแบบนี้ครับรอบลงถ้าตุบเป็นเจเต็มแผงเต็มหน้ากระดาน เฮ้ย เอ้ย หรือว่าเราแม่งไม่เคยเล่นเข้ามาแล้วมันอะไรหนักขนาดนี้วะเฮ้ย ยังไงยังไงเอายังไงลูกยังไงต่อ เอายังไงเป็นมันเป็นยังไงอาการนะอาการเป็นยังไงโอ้โหหน้ากากคาบุกิ โคตรสวยทุกท่านเกมนี้โอ้ดูดิ ดูหน้ากากคาบุกิดิ โคตรสวยอ่ะนะอันนี้คือไม่ได้สนใจไอยอดเงินเลยนะตอนนี้นะ กราฟิกเขาสวยมากเลยอ่ะนะครับผม โอ้โห ตอนแรกว่าจะ bet แค่40คงไม่แล้วแหละนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวยังไงก็ต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน bet เลยแล้วกันนะแบบนี้นะ แสดงว่า bet 40มันยังได้ขนาดนี้แสดงว่า เราต้องไปที่มันได้สู่โอ้โห scatter เลยเถิดไปแล้ว โอเคยังมีกลับปะ ต้องมาแหละต้องมาแล้วแหละ โอเคคิวเป็นเลข9ไปซะงั้น จิ้งจอก ตัวแพงคูณ80มา ยังได้อยู่นะครับ118แล้วแบบนี้ตัวอะไรเค แต่มันไม่มีเคแถวหนึ่งนี่แหละปัญหานะ แม่นาง ชอบมากเลยแบบนี้นะเกมแนวตุ๊กตุ่นตุ๊กตาแบบนี้นะครับผมนะ มันดูแล้วมันสบายตาดีนะทุกท่านนะ โอ้โห สุ่มให้มันถูกตัวนะพี่ เอาอีกแล้วทุกท่าน9โอเคได้อยู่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  มันก็ได้อยู่แล้วนะ เอามาแล้วมาแล้ว scatter มาแล้วมาแล้วทุกท่านนะ10รอบหมุนตัวคูณทั้งหมดเพิ่มขึ้น3เท่าคือยังไงอ่ะ อ๋อ แค่นี้เหรอ อารมณ์เหมือนมาจองเลยทุกท่านนะ คล้ายๆอารมณ์เหมือนมาจองเลยนะตัวคูณด้านบนแบบนี้ คูณ9ว่ะเอาดีมา แบบนี้เอาให้มันถูกตัว ไอตัวหนอนนี่มันคืออะไรมันใช่หนอนไหมอ่ะ หรือชอบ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  ไม่เปลี่ยนเบ็ดละไม่เปลี่ยนแล้วผู้ชมนะ เท่านี้แหละ หาทุนไป ต่อยอดเล่นอีกนะครับผมนะ สนุกสนานแน่นอนแล้วแบบนี้นะทุกท่านนะ ชอบนะครับอาจจะเป็นติดเกมนี้เลยก็ได้นะคูณ6ยังไงโอ้โห9ได้ไหมไม่ได้นะ ภาพสวยดีชอบนะครับผมชอบเลยแหละแบบนี้นะ
見つけたよ。
ถ้าดอกที่ตัว J มันเต็มแผงทุกท่านนะเปลี่ยนจากตัว J เป็นตัวแบบ ตุ๊กตานะ ผมว่าเป็นล้านนะ ยังไงจิ้งจอกคูณ15โอ้โหมันยังไปเรื่อยๆนะครับทุกท่านนะ ยังไปเรื่อยๆรอบหมุนเลยอีก4รอบนะครับผมนะ ยังเหลืออีก4รอบ4รอบนะครับ
食らいなさい。
見つけたよ。
血を欲しがっている。
15คูณ15ลูก อีก 2 รอบอีก 2รอบนะทุกท่านนะ
私はこの山の鬼を。
ทำไมไม่หาเกมนี้เจอตั้งนานเจอแหละมันเจอนานแล้วแหละแต่ว่า มันยังไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาเล่นนะพอเจอเกมนั้นเกมนี้ก็นะ แต่เขาโอ้โหมันนี่แหละโอ้โห ขาดเคแถวกลางรอบสุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดู รางวัลรวมกันดีกว่านะ 4,464 บาทนะ ก็คิดเป็น400เท่าของยอดเดิมพันนะทุกท่านนะครับผมนะ โอ้โหมันสุดอยู่นะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นก็มาโดนมาต่ำกันได้นะครับผมนะ แต่มันชื่อเกมอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปหาชื่อเกมก่อนนะทุกท่านนะครับ อะไรวะ spirited wonders เหรอ
いい度胸だな。
สปิริตก็ไม่ใช่ เริ่มละตอนนั้นเริ่มมันเริ่มเหมือนจะไม่จ่ายแล้วแหละแต่มันก็ ยังได้อยู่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 นะครับผมนะ30ยังได้อยู่ยังคอมโบต่อเนื่องนะทุกท่านนั่นแหละ ไม่นะ กว่าเราจะ หา กัน จนเจอ จะนานแค่ ไหนที่คอยเจอ มา โอ้โห เจได้อยู่ว่าผมเจคูณ3นะครับเป็น
まだまだね。
ยังไงลูกยังไงยังไงไปต่อไปต่อไปต่อนะครับผมนะ มันก็หนักอยู่นะได้หนักอยู่นะครับผม แต่เหมือนมันจะจ่ายน้อยๆเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะไม่น่าคนถึงไม่ค่อย เล่นนะครับเหมือนแบบ มันจะจ่ายน้อยเลยแหละนะ แต่รายการจ่ายมันก็โอเคแหละนะทุกท่าน โอเคเลยแหละ คาบุกิมาแต่แถวหนึ่ง
まだまだね。
ขอเป็นเคนะไอตัวเนี้ย เป็นมือผี ยังไงยังไงยังไงลูกยังไงยังไง มันเปิดเทอร์โบได้ไวกว่านี้ไหมโอ้โหเปิดได้ไวกว่านี้ด้วยนะ ระบบเทอร์โบ2 step อีกแล้วนะแปดอูบันเทิงละคันนี้แล้วกันนะ
これが見たかったの？
บอกเลยนะบอกเลยนะบอกตรงนะบอกตรงแบบนี้แบบบอกเลยบอกตรง
いい夢を見た。
สนุกละคันนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่เจมา
まだまだね。
血を欲しがっているのか。
มาขนาดมาเต็มแผงได้แค่94นะ ยังคอมโบไปต่อเค จิ้งจอก
これが見たかったの？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
いい夢を見た。食らいなさい。
いい度胸だな。血を欲しがっているのか。
これが見たかったの？
โอ้โห ดูสิเห็นไหม นี่ขนาดจ่ายเต็มแผงแล้วกันนะยังได้ไม่ถึง100นะ ไม่น่าละคนถึงไม่เล่นแต่มันก็ ภาพสวยดีเหมือนกันนะทุกท่านนะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่มีคือมันไม่มีให้ซื้อฟรีเกมนี่แหละนะ
食らいなさい。食らいなさい。
เอาสิไหลไปลูกไหลไปโอ้โหแบบโอ้10มาได้อยู่ได้อยู่คุณได้มา48คิวไม่ตรงรายการจ่ายนะ มาดีมาดีมาทรงดีมาดีลูก เลข9โอ้โหเป็นคิว
いい度胸だな。
これが見たかったの？
血を欲しがっているのか。
まだまだね。
いい度胸だな。
โอ้โหได้มา120นะ แต่ตัวคูณมันยังน้อยอยู่นะครับผม โอเคเดี๋ยวจบโอ้โหนะ อีกรอบหนึ่ง ดูสิ ไม่ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้มาเท่าไหร่36แหมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้พี่มะเขือก็ได้เกมที่ถูกใจแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเรามารีวิวกับเกมนี้กัน ต่อนะครับผมนะอยู่ที่คลิปหน้านะครับผมนะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมก็ต้องกราบลาไปก่อนสวัสดีนะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ